สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับเมาส์ไร้สายตัวแรง ที่เหมาะกับเกมเมอร์ทุกระดับ นั่นคือ Attack Shark X ทรี จุดเด่นข้อแรกเลยนะ X ทรี เป็นเมาส์ที่เบามาก น้ำหนักเพียง สี่สิบเก้า กรัม ด้วยการออกแบบพิเศษที่ใช้เทคโนโลยีไนโตรเจนเหลวทำให้เบามากกว่าเมาส์ทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อย รับรองว่าเคลื่อนไหวได้ทันใจ มีเซ็นเซอร์ PixArt P O สามสามเก้าห้า และสามารถปรับค่า ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง สองหมื่นหกพัน แล้วยังแยกเป็นได้อีก หก ระดับเลยนะ ก็คือท่านผู้ชมสามารถที่จะตั้งค่าได้ตามใจชอบเลย ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานทั่วไป หรือเล่นเกมที่ต้องการความแม่นยำสูง พิเศษไปอีกขั้น X ทรี รองรับการเชื่อมต่อถึง สาม รูปแบบด้วยกัน ทั้ง ยู เอส บี Type C สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth เรียกได้ว่าสะดวกมากสำหรับการใช้งานในทุกสถานการณ์จริงๆ ความทนทานก็สุดยอดนะ เพราะว่าสวิตช์ของ X ทรี เนี่ยใช้ Clyde จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ ซึ่งการันตีอายุการใช้งานได้ถึง แปดสิบ ล้านครั้ง ทุกครั้งที่เราคลิกจะได้สัมผัสถึงความคมชัดและรวดเร็ว ไม่มีปัญหาเรื่องการเบิ้ลแน่นอนนะครับ ที่สำคัญในตอนที่ผมหยิบไปถ่ายรีวิวเนี่ย เมาส์ก็ได้หล่นกลิ้งกระแทกกระแทกลงพื้นไปหลายตลบมากๆ แต่พอหยิบขึ้นมาก็แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ มีแค่รอยถลอกเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ยังสามารถใช้งานได้ปกติดี X ทรี มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ถึง สองร้อย ชั่วโมง ชาร์จเพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลย ไม่ต้องคอยกังวลว่าแบตจะหมดระหว่างเล่นเกม แต่แนะนำว่าให้ชาร์จอาทิตย์ละครั้งกำลังดีนะ โปรแกรมที่เอาไว้ปรับแต่ง ดี พี ไอ ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้ที่เว็บ attack shark dot com แล้วก็กดไปที่เมาส์ จากนั้นเลือกรุ่นที่เราใช้งาน แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางของเว็บเพจ จะมีคำว่าดาวน์โหลด ให้เรากดไปที่ Attack Shark Software โปรแกรม Attack Shark ก็จะสามารถตั้งค่า ดี พี ไอ และลูกเล่นอื่นๆในเมาส์ของเราได้ การออกแบบ X ทรี นับว่าคิดมาดีมาก รองรับทุกท่วงท่าการจับ ไม่ว่าจะจับแบบเต็มมือ หรือจับแบบนิ้วสัมผัส ก็ให้ความรู้สึกที่นุ่มสบาย มากไปกว่านั้น ยังมีฟังก์ชัน Smart Sleep ที่จะเข้าสู่โหมดพักเมื่อไม่ได้ใช้งาน ก็จะเป็นการช่วยประหยัดพลังงานไปได้มากทีเดียว ที่สำคัญ X ทรี ยังรองรับการใช้งานได้ทั้ง Windows Mac Android และ Xbox ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ